การปรับโครงสร้างการบริหารสุขภาพในประเทศไทย เรื่องราวที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดข้อถกเถียง คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าการมอบหมายงานผู้ตรวจราชการในกระทรวงสาธารณสุขส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนในแต่ละภูมิภาคอย่างไร ลองติดตามรายละเอียดที่นี่เพื่อค้นหาคำตอบที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณได้เลยทีเดียว เมื่อเร็วๆนี้มีคำสั่งจากกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการกำหนดเขตสุขภาพและการมอบหมายให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงผู้รักษาการในตำแหน่งนั้นปฏิบัติงานในเขตสุขภาพต่างๆเอกสารนี้ได้รับการลงนามโดยนายสมฤกษ์จึงสมานผู้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นผู้บัญชาการระดับสูงในกระทรวงที่มีหน้าที่ดูแลนโยบายและการดำเนินงานด้านสุขภาพทั่วประเทศ คำสั่งนี้อ้างอิงจากคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเดิมกำหนดเขตสุขภาพและการมอบหมายงานให้ผู้ตรวจราชการต่างๆ แต่เนื่องจากมีบุคลากรเปลี่ยนแปลงรวมถึงการแต่งตั้งข้าราชการรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจำนวน สาม ราย จึงจำเป็นต้องปรับปรุงคำสั่งใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมผู้ปลัดกระทรวงจึงออกคำสั่งดังนี้ ข้อ หนึ่ง กำหนดเขตสุขภาพและมอบหมายให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงรักษาการในตำแหน่งปฏิบัติงานหรือบริหารจัดการในฐานะ โอ อี โอ ของแต่ละเขตสุขภาพดังรายละเอียดต่อไปนี้สำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักเขตสุขภาพคือการแบ่งพื้นที่ประเทศไทยออกเป็นภูมิภาคเพื่อจัดการบริการสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพเช่นการตรวจสอบโรงพยาบาลหรือโครงการสุขภาพในพื้นที่นั้นๆเพื่อให้ประชาชนได้รับการดูแลที่ดีขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง นายปิยะศิริลักษณ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะดูแลเขตสุขภาพที่หนึ่งซึ่งครอบคลุมเขตตรวจราชการที่สิบห้าและสิบหกรวมถึงจังหวัดสี่แห่งได้แก่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนเชียงรายน่านพะเยาและแพร่เขตนี้เน้นการจัดการสุขภาพในภาคเหนือตอนบนซึ่งมีประชากรหนาแน่นและปัญหาสุขภาพเฉพาะทางเช่นการป้องกันโรคติดต่อจากป่าหรือภูเขา หนึ่งจุดสอง นายโสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะรับผิดชอบเขตสุขภาพที่สองซึ่งประกอบด้วยเขตตรวจราชการที่สิบเจ็ดและจังหวัดห้าแห่งได้แก่ตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยและอุตรดิตถ์เขตนี้เป็นหัวใจของการพัฒนาสุขภาพในภาคกลางตอนบนโดยอาจเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงระบบการแพทย์ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม หนึ่งจุดสาม นายอดิศรวัฒนศักดิ์ผู้รักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะดูแลเขตสุขภาพที่สามซึ่งครอบคลุมเขตตรวจราชการที่หนึ่งและสิบแปดรวมถึงจังหวัดห้าแห่งได้แก่ชัยนาทกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรและอุทัยธานีสำหรับผู้เริ่มต้นการมีผู้รักษาการหมายถึงการดูแลชั่วคราวจนกว่าจะมีบุคคลถาวรซึ่งช่วยให้งานไม่หยุดชะงัก หนึ่งจุดสี่ นายเอกชัยเพียรศรีวชราผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะบริหารจัดการเขตสุขภาพที่สี่ซึ่งรวมเขตตรวจราชการที่หนึ่ง สองและสี่เขตนี้มีจังหวัดแปดแห่งได้แก่พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนนทบุรีปทุมธานีและนครนายกเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นใกล้กรุงเทพทำให้การจัดการสุขภาพต้องเน้นความรวดเร็วและเทคโนโลยีสมัยใหม่ หนึ่งจุดห้า นายปรีชาเปรมปรีผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะรับผิดชอบเขตสุขภาพที่ห้าซึ่งประกอบด้วยเขตตรวจราชการที่สอง สามและสี่รวมถึงจังหวัดแปดแห่งได้แก่นครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครเขตนี้มีชายฝั่งทะเลทำให้งานตรวจสอบสุขภาพอาจรวมถึงการป้องกันโรคจากน้ำทะเลหรืออุบัติเหตุทางทะเล หนึ่งจุดหก นายสุภโชคเวชพันธ์เภสัชผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะดูแลเขตสุขภาพที่หกซึ่งครอบคลุมเขตตรวจราชการที่สอง แปดและเก้ารวมถึงจังหวัดเก้าแห่งได้แก่สมุทรปราการฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดปราจีนบุรีสระแก้วและจังหวัดอื่นๆในภาคตะวันออกเขตนี้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว ดังนั้นการจัดการสุขภาพอาจต้องปรับเพื่อรองรับผู้คนหลั่งไหล หนึ่งจุดเจ็ด นายวิรชัยนลวชัยผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะบริหารเขตสุขภาพที่เจ็ดซึ่งรวมเขตตรวจราชการที่สิบสองและจังหวัดสี่แห่งได้แก่กาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามและร้อยเอ็ดเป็นพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความท้าทายในการเข้าถึงบริการสุขภาพในบางจุด หนึ่งจุดแปด นายสามารถธีรศักดิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะรับผิดชอบเขตสุขภาพที่แปดซึ่งประกอบด้วยเขตตรวจราชการที่สิบและสิบเอ็ดรวมถึงจังหวัดเจ็ดแห่งได้แก่บึงกาฬเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีนครพนมและสกลนครเขตนี้เน้นการพัฒนาสุขภาพชายแดนเพื่อป้องกันโรคข้ามประเทศ หนึ่งจุดเก้า นายวิทิต สฤษฎีชัยกุลผู้รักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะดูแลเขตสุขภาพที่เก้าซึ่งครอบคลุมเขตตรวจราชการที่สิบสามและจังหวัดสี่แห่งได้แก่ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ในภาคอีสานที่มีประชากรจำนวนมาก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นายทิติแสวงธรรมผู้รักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะบริหารจัดการเขตสุขภาพที่สิบซึ่งรวมเขตตรวจราชการที่สิบเอ็ดและสิบสี่รวมถึงจังหวัดห้าแห่งได้แก่มุกดาหารยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีเขตนี้ต้องการการดูแลพิเศษในด้านการพัฒนาระบบสุขภาพฐานราก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นายธนรักษ์ผลิพัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะรับผิดชอบเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดซึ่งประกอบด้วยเขตตรวจราชการที่ห้าและหกรวมถึงจังหวัดเจ็ดแห่งได้แก่ชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาภูเก็ตและระนองเขตภาคใต้ที่มีความสำคัญทางท่องเที่ยวและการประมง หนึ่งจุดหนึ่งสอง นายอภิชาติวชิรพันธ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขจะดูแลเขตสุขภาพที่สิบสองซึ่งครอบคลุมเขตตรวจราชการที่ห้าหกและเจ็ดรวมถึงจังหวัดเจ็ดแห่งได้แก่พัทลุงสงขลาตรังสตูลนราธิวาสปัตตานีและยะลาเป็นพื้นที่ชายแดนใต้ที่มีความซับซ้อนในการจัดการสุขภาพเนื่องจากปัจจัยทางสังคมและความปลอดภัย ข้อสองให้ผู้ตรวจราชการและรักษาการที่ได้รับมอบหมายตามข้อหนึ่งปฏิบัติงานภายใต้อำนาจของผู้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงการตรวจราชการและติดตามประเมินผลงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงในแต่ละเขตตรวจราชการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการตรวจราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และตามระเบียบหรือมติคณะรัฐมนตรีอย่างเคร่งครัดเพื่อให้มั่นใจว่าบริการสุขภาพมีคุณภาพและครอบคลุมทุกคน ข้อ สาม ในกรณีที่ตำแหน่งผู้ตรวจราชการในเขตสุขภาพว่างลงหรือผู้ดำรงตำแหน่งไม่สามารถปฏิบัติงานได้และไม่มีผู้รักษาการให้สาธารณสุขนิเทศปฏิบัติหน้าที่แทนในเขตที่ตนได้รับมอบหมายซึ่งเป็นกลไกสำรองเพื่อป้องกันการหยุดชะงักของระบบ ข้อ สี่ ให้ยกเลิกคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการกำหนดเขตสุขภาพและการมอบหมายงานผู้ตรวจราชการเพื่อให้คำสั่งใหม่มีผลแทนที่อย่างสมบูรณ์ แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดข้อถกเถียงผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ สอง และ สี่ ซึ่งคือนายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรและนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราล่าสุดวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งโยกย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอาจนำไปสู่การปรับตำแหน่งว่างในเขตเหล่านี้ในอนาคตคุณคิดหรือไม่ว่าการโยกย้ายนี้เป็นการส่งเสริมความอัตราพัฒนาหรือเป็นผลจากแรงกดดันทางการเมือง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามการเปลี่ยนแปลงบุคลากรเหล่านี้อาจส่งผลต่อ ความต่อเนื่องในการจัดการสุขภาพในพื้นที่นั้นๆหรือไม่มันอาจเป็นโอกาสในการปรับปรุงแต่ก็อาจสร้างความไม่แน่นอนได้เช่นกัน ในฐานะผู้ที่สนใจสุขภาพสาธารณะคุณเห็นด้วยหรือไม่กับวิธีการจัดสรรผู้ตรวจราชการนี้มันช่วยให้ระบบสุขภาพของไทยแข็งแกร่งขึ้นจริงๆหรือมีจุดบกพร่องที่ควรปรับปรุง แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับ